สวัสดีครับผมธนินรัตน์ธนาเจริญรักษ์เจ้าของร้าน TP Custom Design อยู่ในซอยรังสิตนครนายกซอย 8 วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การ WIDE BODY ขึ้นรูปด้วยดินน้ำมันนะครับ รถที่มาเป็นต้นแบบวันนี้นะครับเป็น Lotus Elan เป็นรถสัญชาติยุโรปปี 1993 สนับสนุนโดยล้อแม็ก Lenso Jaeger Nova ขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่งครับ วัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็นดินน้ำมันชนิดพิเศษที่จะไม่ค่อยมีความมันนะครับผมคือทับศัพท์ส่วนใหญ่ที่เขาเรียกกันก็คือดินน้ำมันสิงโตนะครับ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับเราก็จะเอาไม้อัดมาลองใต้ body รถให้เป็นเหมือนพื้นนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้แผ่นไฟเบอร์บางๆที่โค้งงอได้ใส่เข้าไปในซุ้มล้อนะครับ โดยรถคันนี้นะครับเราจะออกแบบโคมไฟส่องสว่างให้มาอยู่ที่กันชนโดยเราจะต้องตัดกันชนด้านในที่ติดออกบางส่วนนะครับ โดยเราจะเริ่มทำที่หัวรถก่อนนะครับเราจะปั้นเป็นก้อนหนาๆนะครับแล้วก็โปะเข้าไปเลยนะครับ ในจังหวะนี้นะครับเราก็จะใช้ค้อนหรือขวดนะครับทุบเข้าไปให้เนื้อแน่นสนิทเข้าไปกับตัวรถครับ โดยเราจะเริ่มแปะจากด้านบนลงล่างนะครับจนถึงไม้อัดที่เราวางไว้นะครับให้เป็นชายล่างของชิ้นงานครับ โปะไปทุบไปนะครับ ทุกอย่างที่เราทุบเข้าไปจะเป็นแบบคร่าวๆก่อนบางจุดอาจจะดูล้นอาจจะดูหนาแต่สุดท้ายเราก็จะตกแต่งเฉือนให้เข้ารูปนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะใช้เครื่องมือห่วงสแตนเลสที่เป็นรูปทรงต่างๆนะครับหลายขนาดและหลายไซส์นะครับ โดยช่างนะครับก็จะใช้ด้านที่เรียบๆนะครับตัดในส่วนที่มันหนาๆออกนะครับตรงนี้นะครับจะขูดได้ไวและไปได้เร็วครับขูดเนื้อออกเป็นชิ้นๆเลยครับ แต่ว่าในส่วนที่ต้องการกินพื้นผิวน้อยๆเราจะใช้ด้านที่เป็นเหมือนฟันเฟืองนะครับในการขูด โดยจะเกิดร่องเกิดเส้นขึ้นครับก็จะทำให้เราเห็นส่วนโค้งส่วนเว้าที่มันไม่เรียบนะครับเราก็จะเก็บงานตรงนั้นได้เป็นจุดๆนะครับ มาถึงตัวลิ้นที่เป็นเหมือน underboard นะครับเราก็จะถมดินน้ำมันลงไปที่ไม้อัดเอาให้มันหนาๆก่อนเลยครับ ต่อมาครับเราจะมาตั้งเสาเพื่อที่จะมาค้ำกันชนด้านบนและ underboard ข้างล่างเราก็ปั้นเสาก้อนหนาๆขึ้นมาก่อนเลยครับแล้วเราเว้นระยะเพื่อไว้ใส่ดวงไฟด้วยครับ หรือว่าตรงส่วนไหนที่เราต้องการเอาออกจำนวนเยอะๆนะครับเราก็จะใช้มีดตัดออกเลยนะครับเป็นมีดเล่มยาวๆเลยนะครับ โดยการปั้นด้วยดินน้ำมันครับมันดีตรงนี้ครับที่มันสามารถสร้างสเปซช่องว่างขุดออกสร้างเหลี่ยมสันที่ใจต้องการได้เลยครับ ดินน้ำมันนะครับเราไม่สามารถใช้กระดาษทรายขัดได้นะครับในการเก็บพื้นผิวนะครับเราจะใช้ได้แค่เกียงและอุปกรณ์ในการขูดต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาถึงตรงที่เบ้าไฟนะครับเราต้องใช้โคมไฟจริงๆนะครับเข้าไปวางเพื่อกะระยะครับโดยที่เราวางตำแหน่งโคมไฟนะครับให้ชิดติดกันชนด้านข้างเลยครับ โดยเบ้าไฟนะครับช่างก็จะออกแบบให้มีความโค้งมนเพื่อให้รับกับโคมไฟทรงกลมครับ ตรง underboard นะครับเมื่อรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปเราก็จะตัดทิ้งออกมาได้อีกนะครับ โดยโฉมหน้าของตัวรถเรานะครับก็จะใช้ Lotus ปี 2021 เป็นแรงบันดาลใจในการทำกันชนหน้านะครับ โดยมาถึงตอนนี้นะครับเสาที่เราตั้งมันดูตั้งตรงเกินไปเราจะมาปรับให้มันเอียงหน่อยนะครับข้อดีของดินน้ำมันนะครับก็คือมันสามารถที่จะดึงของเก่าทิ้งปั้นเสาใหม่ขึ้นมาได้ง่ายๆเลยครับ การเก็บพื้นผิวดินน้ำมันนะครับสำคัญมากนะครับเราจะต้องทำให้มันเรียบเนียนที่สุดนะครับ โดยส่วนแก้มหลังล้อหน้านะครับเราจะทำการขุดและคว้านนะครับให้เหมือนกับช่องลมครับ ในขั้นตอนการสร้างสรรค์ที่ขอบล้อนะครับเราสามารถใช้มีดปาดสร้างสรรค์เหลี่ยมคมที่มีความชัดเจนได้เลยนะครับ โดยส่วนของสเกิร์ตข้างรถนะครับเราก็จะทำงานเหมือนกับชิ้นส่วนด้านหน้านะครับโดยมีแผ่นไม้นะครับมารองน้ำหนักของดินน้ำมันครับ มาถึงช่วงท้ายรถนะครับก็จะมีการขุดช่องลมรับตามสไตล์รถสปอร์ต WIDE BODY Elan นะครับ โดยตอนนี้นะครับช่างก็จะทำร่องขึ้นมานะครับเพื่อให้เป็นจุด mark ระหว่างโป่งหลังกับร่องประตูครับมันจะถูกตัดแยกออกเป็นคนละชิ้นกันครับ หลังจากเราเก็บผิวของดินน้ำมันจนเรียบสนิทเป็นเหลี่ยมเป็นสันตามที่เราต้องการแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการแปะไฟเบอร์กลาสครับ ก่อนที่เราจะแปะไฟเบอร์กลาสนะครับเราจะต้องทำให้ดินน้ำมันมันเย็นที่สุดครับเราก็จะใช้วิธีเอาน้ำแข็งโปะเข้าไปเลยนะครับโดยใช้ผ้าชุบน้ำแข็งโปะมันทุกจุดเลยนะครับทำให้ดินน้ำมันมันแข็งก่อนเราจะแปะไฟเบอร์กลาสนะครับเราก็จะต้องทาแว็กเพื่อป้องกันการติดกับตัว body รถนะครับ เราจะทาตรงบริเวณที่เป็นพื้นผิวของรถยนต์นะครับตรงขอบๆครับแต่เราจะไม่ทาที่ตัวดินน้ำมันนะครับเพราะว่าดินน้ำมันจะมีความมันอยู่แล้ว พอลงแว็กเสร็จแล้วเราจะต่อด้วย PVA นะครับเราทาตัวนี้ไปเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟเบอร์กลาสติดกับตัวชิ้นงานนะครับและเวลาถอดแม่พิมพ์ออกจะได้ถอดได้ง่ายขึ้นครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องผสมผิวทำค่ำก่อนนะครับโดยที่ต้องผสมเรซินกับโมโน ตัวม่วง ผงเบาและผงทำค่ำครับ ปั่นแล้วคนให้เข้ากันครับ เราก็นำกระดาษนะครับมาห่อหุ้มล้อไว้ก่อนนะครับ ถ้าชิ้นส่วนไหนที่เราจะต้องการปกป้องนะครับเราก็จะตัดกระดาษแข็งเข้าไปปิดทับไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับต้องผสมตัวเร่งก่อนนะครับ โดยเราจะทาทำค่ำไปทั้งหมด3รอบนะครับ ก่อนที่ทาชั้นที่2นะครับแล้วก็รอให้ทำค่ำชั้นแรกแห้งก่อนนะครับ เว้นระยะห่างให้มันแห้งโดยชั้นที่1แห้งชั้นที่2แห้งแต่ว่าชั้นที่3พอทาเสร็จเราจะวางใยแก้วแล้วลงด้วยเรซินตามลงไปเลยครับเพื่อให้เนื้อใยแก้วจมลงไปในทำค่ำเลยครับ ใยแก้วที่ทางร้านใช้นะครับก็จะเป็นเบอร์450นะครับเราจะแปะ2ชั้นด้วยกันนะครับเราก็จะทำตั้งแต่แก้มหน้าบันไดข้างจนไปถึงโป่งหลังนะครับให้เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดก่อนครับ เราจะทำต่อเนื่องเลยนะครับโดยการทาใยแก้วเรซินเป็นชั้นๆไปนะครับโดยเราก็ใช้แปรงดันเนื้อไฟเบอร์กลาสให้เข้าไปแนบกับชิ้นงานนะครับ ทำไมเราต้องแปะ2ชั้นนะครับเพราะแม่พิมพ์ต้องมีความแข็งแรงและทนทานต่อการงัดแงะขูดขีดนะครับ เราทิ้งไว้1คืนก่อนนะครับจนมาถึงขั้นตอนการแกะแม่พิมพ์นะครับ เราจะทำการตัดเป็น3ส่วนนะครับตั้งแต่แก้มหน้า บันไดข้าง และโป่งหลังครับ มันจะถูกตัดแยกออกเป็นคนละชิ้นกันเพื่อจะทำให้การยกออกของแม่พิมพ์ง่ายขึ้นครับ เราจะแกะที่โป่งหน้าก่อนนะครับ เราจะต้องใช้คนยกนะครับประมาณ 2-3 คนนะครับเพราะดินน้ำมันที่อยู่ในแม่พิมพ์นะครับมีน้ำหนักมากนะครับหลายสิบโลครับมันจะติดออกมากับแม่พิมพ์ไฟเบอร์เรานะครับ เราก็จะนำดินน้ำมันออกจากแม่พิมพ์ให้หมดนะครับ เราจะต้องใช้แปรงขัดดินน้ำมันจากแม่พิมพ์ออกให้เกลี้ยงนะครับ ต่อมาครับเราก็ต้องตัดขอบส่วนเกินนะครับที่เราไม่ใช้งานออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะตามด้วยกระดาษทรายนะครับเริ่มจากเบอร์ 80 แล้วก็ตามด้วยเบอร์ 320 ครับ มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องหล่อชิ้นงานออกมาแล้วนะครับ โดยเราก็ต้องใช้ไฟเบอร์แปะไปที่แม่พิมพ์นะครับ แต่เราต้องมาลองพื้นกันก่อนนะครับ เริ่มจากลงแว็กให้ทั่วแม่พิมพ์เลยนะครับ ทิ้งไว้แห้งสักครู่ครับ แล้วก็ตามด้วย PVA PVA เราจะลงแบบฉ่ำๆเลยนะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว PVA จะเป็นเหมือนฟิล์มเคลือบไม่ให้ไฟเบอร์ติดกับตัวแม่พิมพ์ครับ ทิ้ง PVA ไว้สักพักหนึ่งนะครับ จนแห้ง แล้วเราก็นำแป้งทำค่ำมาลงที่แม่พิมพ์ได้เลยครับ ซึ่งก็เป็นสูตรเดียวกันกับตอนทำแม่พิมพ์นะครับ เราก็ทาทำค่ำ2ชั้นนะครับ เราก็จะวางใยแก้วลงในแม่พิมพ์เลยนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ พอวางใยแก้วแล้ว เราก็ต้องทาด้วยเรซินผสมกับโมโนนะครับ โมโนเป็นตัวเจือจางเรซินทำให้มันใสแล้วสามารถเลได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ตัวเร่งแห้งนะครับ เราก็จะวางใยแก้วแค่1ชั้นนะครับ แต่ว่าเราจะเสริมในเฉพาะบางจุดเท่านั้นนะครับ สัก2ชั้น ตรงบริเวณพื้นที่มันมีความกว้างนะครับ แบบเรียบ เสริมเพิ่มความแข็งแรงในการรับน้ำหนักนิดนึงครับ แล้วก็เหมือนเคยนะครับ เราก็จะทิ้งชิ้นงานไว้1คืนเพื่อรอให้มันแห้งนะครับ พอถึงเช้าอีกวันนะครับ เราก็จะมาแกะชิ้นงานครับ ในขณะที่แกะชิ้นงานนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะชิ้นงานมีเขี้ยว มีร่อง มีหลุมลึกเยอะ หลังจากที่เราแกะชิ้นงานออกมาแล้วนะครับ เราก็จะตัดใยแก้วส่วนเกินออกจากชิ้นงานนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะนำชิ้นงานทั้ง3ชิ้นประกอบเข้าไปที่ตัวรถแล้วนะครับ ติดตั้งชิ้นแรกที่ส่วนหัวก่อนเลยนะครับ เราจะใช้น็อตเกลียวปล่อยตัวเล็กๆยึดติดตั้งไว้ก่อนครับ ชิ้นต่อมานะครับ เราก็จะติดที่โป่งหลังใช้น็อตสกรูยินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถจะมีความเสียหายอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายเราต้องทำสีทั้งคันนะครับ ช่างก็จะใช้จุด mark นี้นะครับในการตัดแยกชิ้นกัน แล้วชิ้นสุดท้ายนะครับเราก็จะนำบันไดข้างขึ้นมาทาบและติดเลยนะครับ แต่ก็มีทริคนิดนึงนะครับเราจะเชื่อมตัวบันไดข้างกับโป่งหลังให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ครับเราต้องเอาเหล็กรูไปยิงให้รอยแผลแนบสนิทกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ทำข้ามมาทารองพื้นให้เหมือนกาวนะครับเราก็เอาใยแก้วไล่ปิดแล้วทาด้วยเรซินทับได้เลยครับตัวเหล็กที่เรายึดไปนะครับสุดท้ายเราต้องเอาออกนะครับแต่ตอนนี้เราเอาใยแก้วปิดทับไปก่อนได้เลยครับแล้วเราจะต้องถอดมาเชื่อมด้านในด้วยนะครับเชื่อมทั้งนอกและในเพื่อความแข็งแรงนะครับ พอถึงเวลาจบงานเราจะต้องใช้ไฟเบอร์ตัวนี้เชื่อมไปกับแก้มตัวเก่าของตัวรถ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะทำยังไงให้โป่งอีกข้างหนึ่งของรถเท่ากันเพราะว่างานที่ทำนะครับเป็นงานปั้นมือนะครับ วิธีการนะครับโดยเราจะใช้เครื่องมือวัดระดับส่วนโค้งเว้านะครับเราจะมาทาบกับตัวรถนะครับแล้วก็ค่อยๆเคาะไล่ระดับให้แท่งสีแดงแนบสนิทไปกับโค้งเว้าของตัวไฟเบอร์เรานะครับเราก็จะใช้ปากกาเมจิกขีดเป็นเส้นไว้นะครับเสร็จแล้วเราจะดึงอุปกรณ์นี้ออกมานะครับแล้วไปวาดที่กระดาษแข็งนะครับ แต่ทีนี้ว่าในแต่ละจุดที่เราจะวางกระดาษลงไปเราต้องวัดโดยเราจะใช้จุดเหลี่ยมมุมของตัวรถที่มีความชัดเจนนะครับลากออกมาดูระยะจนเราได้ระยะทั้ง5ชิ้นแล้วนะครับ เมื่อเราได้ระยะที่ต้องการแล้วนะครับทั้ง5จุดเราก็จะนำกลับมาวางอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะครับตอนที่เราไปวางบนดินน้ำมันที่เราทำคร่าวๆนะครับมันจะเกิดรูเกิดช่องว่างนะครับยังไม่แนบสนิทในจังหวะนี้นะครับเราก็จะต้องเติมดินน้ำมันหรือตัดแต่งเพื่อให้มันเข้ารับกับ curve ของกระดาษที่เรานำมาทาบนะครับ ในการวัดระยะเราจะต้องใช้จุดสำคัญของรถนะครับขอบหรือมุมฝากระโปรงหรือก็เป็นโลโก้ที่อยู่กึ่งกลางของตัวรถเลยนะครับ 5 จุดนี้นะครับจะเป็น 5 จุดหลักที่จะต้องตรงกันทั้งหมดก่อนครับหลังจากนั้นนะครับเราจะไปวัดซ้ำอีกทีตามช่องว่างนะครับยิ่งทำละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีครับ แล้วเราจะเห็นว่ามีร่องคิ้วนะครับเราจะต้องลากให้ต่อเนื่องส่วนโค้งส่วนเว้าจะต้อง balance กันทั้งสองฝั่ง เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำ WIDE BODY ด้วยดินน้ำมันจากร้าน TP Custom Design ครับ ฝากร้าน TP Custom Design นะครับ ใครที่สนใจงานแต่งแบบ Custom โป่ง WIDE BODY นะครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง Lenso ด้วยนะครับ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการแต่งรถนะครับ